สนับสนุนโดย ยาจุกันยุงตราห่านฟ้า ห่านดินกินหญ้า ห่านฟ้ากินยุง
เห็นสวยๆแบบนี้ใครจะรู้ว่าสาวเสียงดีเบลล่าอนุร็อคเจ้าของเพลงล่าสุดรั้นจะชอบนั่งมอเตอร์ไซค์ออกทริปท่องเที่ยวธรรมชาติแบบลุยๆกับเขาด้วยว่าแล้วไปฟังเจ้าตัวเขาเล่าให้ฟังกันค่ะ
ใช่ค่ะ เราก็จะไปกับก๊วนพี่ ๆ เพื่อน ๆ นะคะ ไปแบบหาเวลาไปเที่ยวไปสูดอากาศ เพราะว่าช่วงนั้นคนจะเที่ยวไม่เยอะ แล้วเราก็ได้มีโอกาสแบบไปที่เหมือนแบบทุรกันดารที่เด็ก ๆ ตามชุมชนตาม อ่า เขาเรียกว่า ภาคเหนือ อย่างเงี้ยค่ะ เขา เขาไม่ได้มีโอกาสได้รับสิ่งของที่ ที่อยากได้กินขนมอร่อย ๆ อย่างเงี้ย เราก็ซื้อพกตามที่เราสามารถที่จะพกขึ้นไปได้ ไปแบ่งปันพวกเขา คือได้เที่ยวด้วย ได้แบ่งปันด้วย มันก็สนุกดีค่ะ แรก ๆ อาจจะน่ากลัวนะคะ แต่พอเราได้ขึ้นไปแบบสัมผัสจริง ๆ อะค่ะ แบบ ความเร็วเราไม่ได้ขับเร็วมาก เราขับด้วยความ safety ปลอดภัย แล้วก็
อือฮึ
เวลาได้อยู่บนมอเตอร์ไซค์อะค่ะ มันจะได้แบบอารมณ์ของลมปะทะหน้า ปะทะตัว มัน มันได้อีกฟีลหนึ่งกับการนั่ง นั่งรถเก๋งไปเที่ยว คือถ้าถามว่าปลอดภัยไหม มันอยู่ที่ เอ่อ คนขับแล้วก็ตัวเรา safe อะค่ะ ถ้าเราไม่ขับขี่เร็ว เราสามารถไปที่ไหนก็ได้ แล้วมันสะดวก มันง่าย มันสามารถซิกแซกได้ ไปทุกที่ที่รถใหญ่เข้าไม่ถึงค่ะ
ทริปไหนประทับใจที่สุดเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
น่าจะเป็นทริปที่ปายนะคะ เราไปเที่ยวน้ำตก คือซึ่งเราไปหลายครั้ง แต่เราไม่รู้เลยว่ามีน้ำร้อนอยู่ข้างในลึก ๆ คือเราไปลองไป search หาข้อมูลว่าตรงไหนที่เรายังไม่เคยไป แล้วเรา ตอนนั้นเราได้แบบหิ้วขนมไปด้วย เราเข้าไปบนดอยแบบลึกมาก ๆ ไปเจอเด็ก ๆ เขาอยู่ข้างในอะค่ะ คือพอเห็นเขาวิ่งกรูกันมา แล้วมันเป็นอะไรที่แบบ ภาพที่แบบ เฮ้ย ดีจังตรงนี้เราได้ให้เด็กพวกเนี้ยเขาไม่เคยได้รับขนม กินขนมอย่างที่เด็กในเมืองกรุงเขาได้กินกันน่ะ แต่เราเอาติดไปแล้วรู้สึกว่า เออ โชคดีมากที่เราซื้อติดเข้าไป แล้วเขาได้เห็นรอยยิ้มพวกเขา เห็นการที่เราเป็นผู้ให้อะค่ะ แค่เห็นรอยยิ้มแล้วมันทำให้เรามีความสุขมาก แบบมัน มัน มันอิ่มใจมาก ๆ ค่ะ อ่า การที่เบลขึ้นเที่ยวอย่างงี้กับรถสองล้อ ก็จริง ๆ ทำอย่างงี้ทุกครั้งที่มีโอกาสที่มีเวลานะคะ ซึ่ง ซึ่งจะบอกว่าทุกคนสามารถทำได้ แล้วก็ไม่ต้องทำให้ใหญ่โต เอาแค่กำลังที่ตัวเองสามารถทำได้ ไม่ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อนน่ะค่ะ เราพกไปนิด ๆ หน่อย ๆ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมโลก จะเป็นสัตว์เลี้ยงตามข้างทาง หรือว่าจะเป็นเด็กยากไร้ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนได้ทำค่ะ แต่อย่างเงี้ยเบลทำทุกครั้งที่เบลมีโอกาสได้ขึ้นเหนือ มีเวลาพัก มีเวลาได้แบบอยากไปอย่างงั้น เราจะ อะไรที่เราเอาไปได้ เราแบ่งปันได้ เราจะพกติดไปตลอดค่ะ
ว้าวสุดยอดไปเลยได้ทั้งเที่ยวได้ทั้งบุญเรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจทุกทริปเลยนะคะ
ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย